สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราจะพามาฆ่าพวกลัทธินอกรอบฮะซึ่งเป็นพวกที่เราจะไม่เจอในเนื้อเรื่องหลักนะครับฉะนั้นเพื่อการเก็บกวาดแบบล้างบางที่สมบูรณ์นะฮะเราเลยต้องมาล่านอกรอบใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่เคดัสเคฟนะครับซึ่งเป็นจุดจุดหนึ่งในแคว้นแมสซิเนียนั่นเอง พอเรามาจุดนี้นะครับเราก็ต้องฆ่าทหารเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เจอกับอุโมงค์ครับพอกระโดดลงไปปุ๊บ นี่แหละครับเราก็เจอกับศพของทหารเปอร์เซียและพอเก็บปุ๊บ มาแล้วครับเบาะแสของพวก The Order คนแรกฮะ ซึ่งใน episode 3จะมาทั้งหมด6ตัวอันนี้คือรวมอมอเกสแล้วด้วยนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ทางซ้ายนะครับมาเปิดหน้ากากเข้ากันเลยดีกว่า เป็นผู้หญิงนะครับ
The Order works to bring order.
The Order ทำเพื่อระเบียบ
I clean the mess that follows.
ข้าตาม เก็บกวาดเรื่องยุ่งเหยิงที่ตามมาเหล่านั้น ชื่ออาทาโซเท The Silence นะครับ The Silence ที่แปลว่าความเงียบอะนะ อ๋อ drop เป็นกางเกงนะครับของเซต Master Assassin ลอบสังหารแรงขึ้น 17% นะครับแล้วก็ damage พิษแรงขึ้น 24% โอเค มาดูตำแหน่งครับ อ๋อเจอละอยู่ทางซ้ายนะครับ งั้นเดี๋ยวขอเวลา warp แป๊บหนึ่ง กดไม่ถูก let's go ครับ นี่ไงเจอตัวแล้วครับ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วแคว้นเมสซิเนียเนี่ยเป็นแคว้นใหญ่มากนะฮะแต่ว่าถูกสปาร์ตายึดครองแล้วก็กดขี่เป็นทาสรับใช้นะครับซึ่งผู้คนในแคว้นนี้จะมีฐานะเป็นฮีโรเทสก็คือสูงกว่าทาสแต่ต่ำกว่าพวกที่เป็นประชาชนของสปาร์ตานะครับ ทีเดียวแตกไหม แตกเรียบร้อยครับให้ confirm แล้วมา กุจีแกเล่นมาเดินฉุยฉายคนเดียวใช่ไหมไม่มีใครคุ้มครองเลยครับแบบนี้ก็ easy kill ไป เรียบร้อยครับพวก The Order ตัวแรกแตกแล้วอ้าวข้างหลังยังไง ได้เด้ดูเรื่องครับมา สวยตัวนี้จัดไป ดันโล่เสร็จปุ๊บ ตามไปซ้ำ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อกี้ยังบอกว่าแคว้นนี้เป็นแคว้นปกครองของสปาร์ตาแล้วทำไมมีทหารเอเธนมานะครับ นั่นเป็นเพราะว่าระบบเกมนี้เนี่ยมันจะสลับการปกครองไปเรื่อยๆนะครับแต่ละแคว้นนะพูดง่ายๆคือมันให้เราเล่นสงครามอยู่ตลอดครับซึ่งตอนนี้เป็นคิวของทหารเอเธนฮะที่ปกครองแคว้นแมสซิเนีย นี่นะครับทางซ้าย อาทาโซเท The Silence นะครับเงียบไปตลอดกาลเรียบร้อย ส่วนเบาะแสตัวขวา อาจจะมีแค่ลางๆมานะแต่ว่าเปิดหน้ากากไม่ได้นะครับอ่ะ ชัดเจนงั้นก็ได้เวลาไปจุดต่อไปครับ let's go เลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ทางซ้ายของแคว้นเมสซิเนียนะฮะ เราอยู่ในจุดที่เรียกว่าเพดาโซสแคมป์ เหมือนเดิมครับเรามาเก็บเบาะแสก่อนเพราะว่าพวกลัทธิแต่ละตัวเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดหน้ากากเขาจนสำเร็จนะครับ ซึ่งตำแหน่งของเบาะแสก็อยู่ในเต็นท์นี่เลยครับเรียกเต็นท์ดีไหม เฮ้ยโอ้โหมีทหาร ได้รู้เรื่อง นี่แหละ เราฆ่าตัวนี้แล้วเข้าไปเก็บเลยนะครับ นี่ฮะ ไอ้ซุ้มหนังเสือนี่แหละ มับเข้าไปครับ มาแล้ว ได้เวลาไปดูครับว่าอยู่ตรงไหน อ๋อไอตัวขวาเมื่อกี้ ได้ครับมา เหมือนจะเป็นผู้ชายนะครับ
Everything has a place and a proper order.
ทุกอย่างมี ที่ของมันและระเบียบที่เหมาะสม
It is a universal principle none can violate.
มันคือหลักสากลที่ไม่อาจ ละเมิดได้ PDS The Architect นะครับ Architect ตัวนี้แปลว่าสถาปนิกนั่นเอง อ่ะมาดูครับว่า drop อะไร ก็เป็นแขนนะครับของเซต Master Assassin นั่นเองนะครับ ลอบสังหารแรงขึ้น 17% แล้วก็ตีทีนึงอะดรีนาลีนเด้งขึ้น 18% นะครับ โอเค ตำแหน่งอยู่ที่ ไหนเอ่ยอู้อยู่ในเมืองครับ <laughs> สบายเลยแบบนี้ ได้เวลาบวกกันแตกกระจาย วาร์ปไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่ครับ ลืมไปต้องออกจากแคมป์ก่อน ให้ข้างบนมันหายแดงๆแป๊บนึง จะฆ่ายังไงดีไม่ให้แตกตื่นนะครับ อ่ะ วาร์ปได้ละมา โอเคครับ เอาธนูยิงล่อเหมือนเดิมดีไหม อยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ อยู่หลังศาลาการเปรียญนู่นเลยนะครับ เรื่องน่าแปลกของแคว้นแมสซิเนียอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเป็นแคว้นที่ไม่มีท่าเรือเลยนะครับ แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ที่เป็นประเทศกรีซไปแล้วก็ยังไม่มีท่าเรือนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นแคว้นทาสของสปาร์ตาตั้งแต่โบราณนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีไง เพราะว่าไอ้แคว้นเนี้ยมันอยู่ติดกับทางซ้ายของลาโคเนียเลยนะครับ ซึ่งลาโคเนียเป็นบ้านเกิดของชาวสปาร์ตาใช่ไหมซึ่งมันอาจไม่จำเป็นต้องมีท่าเรือ ประมาณว่าถ้าเกิดจะมีการเทียบท่าเนี่ยก็ให้เรือเหล่านั้นนะครับมาเทียบที่ลาโคเนียซึ่งเป็นบ้านของสปาร์ตาแทน ส่วนอีกแคว้นหนึ่งที่อยู่ติดกันที่อยู่ด้านบนนะฮะก็จะเป็นแคว้นที่ชื่อว่าอีลิส ซึ่งเป็นแคว้นที่เป็นกลางรักสงบนะ เป็นแคว้นที่จัดการแข่งขันโอลิมปิกนั่นเองนะครับ โอ้โห สงสัยครับจะต้องเปิดพิธีแล้วล่ะ มา ไม่ได้สองได้ตัวหนึ่งก็ยังดี ไปไหน <laughs> จะหนีไปไหน ขออ้อไปหยิบอาวุธ ได้ครับรู้เรื่องถึงเวลาแตกหมู่ จัดไป ตายยังครับ ซ้ำด่วนข้าหัวขึ้นแล้วข้างหลังใจเย็นๆ เอาละครับ มา ตายเรียบร้อย มีทหารเอเทนมาเติมได้เดี๋ยวรู้เรื่อง ใส่ยับใครขวางเละหมดเอายังไงยังไงยังไง อย่างนี้เลยแล้วกันครับชาวบ้านตายเกลี้ยง ไหนๆก็บาปละขอเป็นคนบาปไปถึงที่สุดโอเค confirm ได้แล้วครับ ชาวบ้านใจเย็นอย่าพึ่ง อ๋อไม่มีทหารมานะครับงั้นมาขอดูก่อนเลย ไม่ไหวแล้ว นี่นะครับ PDS The Architect นะฮะตายเรียบร้อย โอเคไปยังจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go นี่ฮะเห็นไหมฮะว่าลาโคเนียอยู่ขวานะครับแมสซิเนียอยู่ซ้ายและตอนนี้เราอยู่ซ้ายของแมสซิเนียเข้าไปอีกนะครับอยู่ตรงจุดที่ไม่รู้จะเรียกอะไรดีเอาเป็นว่ามันคือบึงบึงนึงแล้วกันนะฮะ และพอมาถึงนะครับเราก็เจอกับซากศพของทหารนอนเกลื่อนไปหมด แต่ในนั้นครับจะมีอยู่หนึ่งเบาะแส ซึ่งเป็นซากศพพวกลัทธินั่นเองนะครับเป็นพวกลัทธิสายอยู่ถ้ำนะ โอเคขอดูหน่อยครับอ้อตัวขวาสุดนะครับได้ เปิดหน้ากากกันเลยดีกว่าครับ
The things that we think define us
สิ่งที่ เราคิดว่ากำหนดเรา
the lies that enslave us.
มันคือ คำโกหกที่ผูกมัดเรา ชื่อแกสปา the Gatekeeper นะฮะที่แปลว่าผู้เฝ้าประตูนั่นเอง drop เป็นชิ้นส่วนสำคัญนะครับนั่นก็คือเกราะนั่นเอง ลอบสังหารแรงขึ้น 17% นะครับแล้วก็ damage พิษแรงขึ้น 24% โอเคตำแหน่งอยู่ไหนจ๊ะ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่เราต้องมาล่านอกรอบพวกที่เหลือเนี่ยเราจะเจอกันในเรื่องแล้ว อ๋อโอเคได้งั้น warp ลงตรงนี้เลยครับ let's go ไป โอเคครับหลังจากที่เรา warp มาเสร็จแล้วนะฮะตัวนี้มันจะอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งปากทางเข้าถ้ำก็คือตรงเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้นะฮะ เกือบเลยแล้วผม โอเคมา นี่ครับตรงปากทางเข้าถ้ำเราจะเจอกับกองซากศพของนางสปาร์ตาใช่ไหมฮะ ซึ่งก็คือทหารที่ปกครองแล้วก็กดขี่แคว้นนี้นะครับอันนี้คือตามของดั้งเดิมเลยนะฮะและนี่ครับทางเข้าถ้ำสำหรับแคว้นเมสซิเนียนะฮะจะเป็นแคว้นที่ทำการเกษตรกรรมเป็นหลักเลยนะครับนี่แหละฮะสปาร์ตาเลยมายึดครองนะเพราะว่าสปาร์ตาเนี่ยเป็นแคว้นแห่งการทหารฉะนั้นเขาจะไม่ทำงานใช่ไหมก็เลยต้องหาแคว้นอื่นนะครับมาทำอาหารเนี่ยเพื่อส่งให้กับกองทัพ ซึ่งผลผลิตที่สำคัญของแคว้นนี้นะครับก็คือมะกอกมะเดื่อลูกเกดแล้วก็พวกปศุสัตว์รวมไปถึงปลา ด้วยนะครับ
This area will be well defended.
เจอละ ได้เวลา ลอบสังหารแบบนี้เลยครับ สวยเอาทางซ้าย ต่อเนื่องกันไป เยี่ยม ไม่เป็นไรครับบวกเลยแล้วกันมา จัดไปกับ skill ใหม่ ตายไหม ไม่ตาย เตรียมตัวซ้ำ ยังไงอย่าเพิ่งเกือบโดน รู้เรื่องครับแตกมู จบครับจุดนี้เคลียร์ โดของเลยแล้วกัน โอเค อยู่ข้างในครับแน่นอน 1,000,000% ป่ะลุยเลย ข้างในมีการคุ้มกันไหม มีครับ เฮ้ยทางซ้าย ได้งั้นเราจะเปิดตัวด้วย skill นี้ เอา chain ต่อข้างบนไม่ได้ ไม่เป็นไรมันยังไม่แตกตื่นครับ เหลือคนเดียวแล้วเอาไม่เห็นแบบนี้เสร็จครับ ขอตอดกันสักทีแบบหนักๆเลยจัดไป เรียบร้อยครับไม่ตายซ้ำ จบเลยไหมชุดนี้ นี่แน่ ตายครับ หมดแล้วโอ้โหสุดยอด confirm kill เลยครับ โคตรเร็ว เสียบ และเหมือนเดิมครับไปดูหน้ามันจ่อยแป๊บนึง มันเป็นอะไรที่สะใจ <laughs> เวลาเห็นหน้าพวกนี้จ่อยนี่ครับแกสปา the Gatekeeper นะฮะตอนนี้ก็ลงไปประตูนรกเรียบร้อย ส่วนที่เหลือนะครับทั้ง3ตัวไม่ว่าจะเป็นอมอเกสด้วยเนี่ยเราจะเจอในเนื้อเรื่องหลักแล้วนะฮะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้ากับการตะลุยเนื้อเรื่องหลักยาวๆจนจบ episode 3เลยนะครับแล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ